ตรงนี้เนาะ อากาศค่อนข้างดี ที่เห็นนั่นก็เป็นคอนโดนกนะคะ เลี้ยงปลาบางพื้นที่ก็จะเลี้ยงกุ้งนะคะ ตรงนี้จะอยู่ห่างทะเลนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งจะเป็นติดทะเล ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะ แต่ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ปลอดโปร่งเลยนะคะ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ดีมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจตรงนี้เนาะ อากาศค่อนข้างดี ที่เห็นนั่นก็เป็นคอนโดนกนะคะ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้คลองชลประทานเนาะ แล้วก็ฝนก็จะตกดีนะคะ เห็นไหมคะในนา มีน้ำนะคะ น้ำอยู่ในนาเยอะมากๆ อ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางพื้นที่เขาก็จำคลิปบนรถเลยนะคะ เพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ วิวก็ดี อากาศก็ดี ต้นไม้ก็งามนะคะ พื้นที่ตรงนี้นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะถนนด้านหน้าก็มีอุดมสมบูรณ์นะคะ เออเออเห็นไหมคะ ช่องคลองชลประทานก็มีน้ำนะเนี่ย ในนาก็มีน้ำ ฝนค่อนข้างจะตกเยอะมากๆ บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ผ่านนาข้าว ผ่านอะไรหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ วิวก็ก็ดีนะคะ อากาศค่อนข้างดีมากๆ บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ วิวก็สวย อากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีนะคะ ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะ แต่ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ปลอดโปร่งเลยนะคะ สองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์เพื่อน วิถีชีวิตชาวบ้านตรงแถบนี้เขาก็จะทำการเกษตรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีปลูกกล้วยปลูกดีมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจรวมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้คลองชลประทานเนาะ แล้วก็ฝนก็จะตกดีนะคะ เห็นไหมคะในนา มีน้ำนะคะ น้ำอยู่ในนาเยอะมากๆ ทำคลิปบนรถเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ วิวก็ดี อากาศก็ดี ต้นไม้ก็งามนะคะ พื้นที่ตรงนี้อุดมสมบูรณ์นะคะ เออเออเห็นไหมคะ ช่องคลองชลประทานก็มีน้ำนะเนี่ย ในนาก็มีน้ำ ฝนค่อนข้างจะตกเยอะมากๆ บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ผ่านนาข้าว ผ่านอะไรหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ วิวก็ก็ดีนะคะ อากาศค่อนข้างดีมากๆ ดีมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจ โล่งเลยนะคะ ตรงนี้ โป่งนะคะ โป่ง พอดีพี่นุ้ยก็จะไปบ้านน้องนะคะ ก็ผ่าน ผ่านเอ่อเลี้ยงปลาบางพื้นที่ก็จะเลี้ยงกุ้งนะคะ ตรงนี้จะอยู่ห่างทะเลนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งจะเป็นติดทะเล นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะถนนด้านหน้าก็มีอุดมสมบูรณ์นะคะ เออเออเห็นไหมคะ ช่องคลองชลประทานก็มีน้ำนะเนี่ย ในนาก็มีน้ำ ฝนค่อนข้างจะตกเยอะมากๆ นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะถนนด้านหน้าก็เพื่อน วิถีชีวิตชาวบ้านตรงแถบนี้เขาก็จะทำการเกษตรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีปลูกกล้วยปลูกเป็นนาเกลือ แต่ตรงนี้จะเป็นนาข้าวเป็นต้นตาลนะ แล้วปลูกอ้อยปลูกกล้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะ เอ่อ บางที่ก็บรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ วิวก็สวยอากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีนะคะ เลี้ยงปลาบางพื้นที่ก็จะเลี้ยงกุ้งนะคะ ตรงนี้จะอยู่ห่างทะเลนิดหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่าอีกโซนหนึ่งจะเป็นติดทะเล วิถีชีวิตชาวบ้านตรงแถบนี้เขาก็จะทำการเกษตรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีปลูกกล้วยปลูกที่อุดมสมบูรณ์นะคะ เออเออเห็นไหมคะ ช่องคลองชลประทานก็มีน้ำนะเนี่ย ในนาก็มีน้ำ ฝนค่อนข้างจะตกเยอะมากๆ บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ผ่านนาข้าว ผ่านอะไรหลายๆอย่างตรงนี้นะคะ วิวก็ก็ดีนะคะ อากาศค่อนข้างดีมากๆ อ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็เอ่อบางพื้นที่เขาก็จะบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ วิวก็สวยอากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีนะคะ กันด้วยนะ ก็ ก็เลยแบบ เอ่อ ไม่มีเวลาลงมาข้างล่างนะคะ ก็เลยว่าผ่านแล้ววิวสวยเนาะ อากาศก็ดี พี่นุ้ยก็เลย <laughs> ทำบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ วิวก็สวยอากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อ ตรงนี้ก็จะเป็นนาข้าวนะคะ แล้วก็ต้นตาลนะ พื้นที่ตรงนี้จะอุดกันด้วยนะ ก็ ก็เลยแบบ เอ่อ ไม่มีเวลาลงมาข้างล่างนะคะ ก็เลยว่าผ่านแล้ววิวสวยเนาะ อากาศก็ดี พี่นุ้ยก็เลย <laughs> ทำบรรยากาศค่อนข้างดีนะคะ อยู่กับธรรมชาตินะ วิวก็สวยอากาศก็ดีนะคะ เพื่อนๆ ดอกไม้ก็มีนะคะ อ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางพื้นที่เขาก็จะนกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะ ถนนด้านหน้าก็ เอ่ออยู่ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างเลื่อน วิถีชีวิตชาวบ้านตรงแถบนี้เขาก็จะทำการเกษตรด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะ มีปลูกกล้วยปลูก ไม่แน่ใจว่าวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าเนาะแต่ท้องฟ้าก็แจ่มใสนะคะ ปลอดโปร่งเลยนะคะสองข้างทางก็อุดมสมบูรณ์ อุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าจะอยู่ใกล้คลองชลประทานเนาะ แล้วก็ฝนก็จะตกดีนะคะ เห็นไหมคะในนา มีน้ำนะคะ น้ำอยู่ในนาเยอะมากๆ ไม่เห็นเนาะ อันนี้อยู่บนรถนะคะ ไม่ได้ลงกับพื้น ไม่ได้ลงมาข้างล่างนะ ไม่ได้จอดรถนะคะ เอ่อ อยู่บนรถเลยเนาะ เพราะว่ามาทำธุระ เอ่อ อยู่ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ บรรยากาศค่อนข้าง นี่พี่นุ้ยก็ได้ เอ่อ ให้เพื่อนๆได้ เลี้ยงปลาบางพื้นที่ก็จะเลี้ยงกุ้งนะคะ ตรงนี้จะอยู่ห่างทะเลนิดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า อีกโซนหนึ่งจะเป็นติดทะเลอ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางพื้นที่เขาก็จะอ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางพื้นที่เขาก็จะอ้อยนะ แล้วแต่เขาจะปลูกอะไรได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ บางพื้นที่เขาก็จะนกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะ ถนนด้านหน้าก็ก็ทำนาแล้ว บางที่ก็ เอ่อ ยังไม่ได้ทำนานะคะ จะตีเทือกไว้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านคนอยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนน ไม่เห็นเนาะ อันนี้อยู่บนรถนะคะ ไม่ได้ลงกับพื้น ไม่ได้ลงมาข้างล่างนะ ไม่ได้จอดรถนะคะ เอ่อ อยู่บนรถเลยเนาะ เพราะว่ามาทำธุระทำนาแล้ว บางที่ก็ เอ่อ ยังไม่ได้ทำนานะคะ จะตีเทือกไว้ก่อนเนาะ อันนี้จะเป็นบ้านคนอยู่ติดถนนนะคะ อยู่ติดถนน เอ่อ อยู่ติดคลองชลประทานด้วยนะคะ บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยเนาะ ขอบคุณมากๆนะคะเพื่อนๆที่มาเป็นกำลังใจ นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะ ถนนด้านหน้าก็ นี่พี่นุ้ยก็ได้ เอ่อ ให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ อันนี้อยู่บนรถนะคะ ไม่ได้ลงกับพื้น ไม่ได้ลงมาข้างล่างนะ ไม่ได้จอดรถนะคะ เอ่อ อยู่บนรถเลยเนาะ เพราะว่ามาทำธุระ นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น อันนี้ก็จะ ถนนด้านหน้าก็นะตรงนี้เนาะ อากาศค่อนข้างดี ที่เห็นนั่นก็เป็นคอนโดนกนะคะทำคลิปบนรถเลยนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะคะ วิวก็ดีอากาศก็ดีต้นไม้ก็งามนะคะ พื้นที่ตรงนี้บ่อกุ้งบ่อปลานะคะ ผ่านนาข้าว ผ่านอะไรหลาย ๆ อย่างตรงนี้นะคะ วิวก็ก็ดีนะคะ อากาศค่อนข้างดีมากๆ นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโดที่เห็น <laughs> อันนี้ก็จะถนนด้านหน้าก็โล่งเลยนะคะ ตรงนี้โป่งนะคะ โป่ง พอดีพี่นุ้ยก็จะไปบ้านน้องนะคะ ก็ผ่าน ผ่านเอ่อเป็นนาเกลือ แต่ตรงนี้จะเป็นนาข้าวเป็นต้นตาลนะแล้วปลูกอ้อยปลูกกล้วยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเอ่อบางที่ก็อุดมสมบูรณ์นะคะเอ่อเอ่อเห็นไหมคะช่องคลองชลประทานก็มีน้ำนะเนี่ยในนาก็มีน้ำฝนค่อนข้างจะตกเยอะมากๆ นกนางแอ่นนะ นกนางแอ่นนะ ที่อยู่ของนกนางแอ่นนะคะ คอนโด